ลูกพี่ลูกพี่ สังเกตไหมทำไมเด็กทุกวันนี้ไม่ค่อยเชื่อฟังแม่
เออ ลูกพี่ก็สังเกตอยู่นะ มันก็จริงของสิริ เป็นเพราะอะไรเหรอ
ส่วนมากแม่จะซื้อนมกระป๋องมาให้ลูกกิน เราก็ไม่รู้ว่าเขาทำมาจากอะไรเด็กก็เลยไม่ค่อยเชื่อฟัง แล้วเคยสังเกตไหม พอโตขึ้นแต่งงานเชื่อฟังเมีย เมียบอกให้ล้างถ้วย ซักผ้าก็เชื่อฟัง
เออ มันก็จริงนะ เพราะอะไรล่ะสิริ
เพราะมันได้ดูดนมเมียไง